สวัสดีค่ะ นางสาวฉัตรวิไลลีสาวงศ์ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีไร่ใต้ เป็นนจพ.ที่ดูแลนางสาวสุนิสาขันคำค่ะ สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีไร่ใต้ มีชื่อย่อว่า สอนไร่ใต้ค่ะ เรามีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานคือ เป็นองค์กรนำความรอบรู้ด้านสุขภาพ สง่างามสมพระเกียรติ ภายใต้การดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์ ดี เก่ง งาม สมพระเกียรติค่ะ ค่ะสำหรับบทบาทในการดูแลผู้พิการของดิฉัน ก็จะควบคุมกำกับการทำงานของผู้พิการค่ะ และก็มีการประเมินรายสัปดาห์ และรายเดือน และรายปีค่ะ ต่อไปจะพาไปดูการทำงานของนางสาวสุนิสาขันคำกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติไร่ใต้ เราก็มีการพัฒนาศักยภาพของผู้พิการอย่างต่อเนื่องค่ะ เปรียบเสมือนผู้พิการเป็นบุคคล เป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรค่ะ มีการให้ไปอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ ไม่ว่าแก่การพัฒนาศักยภาพ การควบคุม ป้องกันการติดเชื้อในสถานพยาบาล ซึ่งก็จะเป็นความรู้ในการมาปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิการเองค่ะ และยังมีแผนพัฒนาที่จะพัฒนาศักยภาพด้านการใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะทำให้ผู้พิการสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการบันทึกข้อมูลสุขภาพต่างๆ ช่วยหน่วยงานได้อีกค่ะ นอกจากนี้ผู้พิการของเรายังได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการของมูลนิธิเอง โครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โครงการเก็บออมเพื่อต่อยอดรายได้และมีการสร้างอาชีพเสริม และโครงการสนับสนุนโมเดล สิบ บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาขันคำ เป็นพนักงานบริการปปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติไร่ใต้ บริษัทที่จ้างงาน บริษัทโปรเกรสเอสอาร์จำกัดค่ะ ขอขอบคุณทางบริษัทโปรเกรสเอสอาร์จำกัด ที่ให้ความอนุเคราะห์ดิฉันได้มีงานทำ ได้สร้างคุณค่าให้แก่สังคม ดิฉันขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถค่ะ
ก็รู้สึกว่า สุนิสาเป็นคนขยัน รับผิดชอบต่อ หน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย
สำหรับน้องอ้อมนะคะ ก็น้องเป็นคนน่ารักมีน้ำใจนะคะ มีจิตสาธารณะ ก็ในส่วนงานทันตกรรมช่วงเช้ามาน้องมาถึงที่ทำงานก็จะนำบัตรคิว มาวางให้นะคะ จัดวางให้แล้วก็ให้คำแนะนำผู้มารอรับบริการทันตกรรมค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมก็เป็นคนที่น่ารักมากค่ะแล้วก็เวลาที่เราให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ เวลาทำความสะอาดหรือว่า เช็คอุปกรณ์เงี้ยพี่อ้อมก็พร้อมที่จะรับคำแนะนำและปฏิบัติตามอย่างดีเลยค่ะแล้วก็เวลาที่ให้ช่วยเหลืองานอะไรพี่อ้อมก็น่ารักมากค่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่ๆทุกคนหรือว่าน้องๆทุกคนอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกต่อน้องอ้อมนะคะ น้องอ้อมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ช่วยงานที่นี่ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ การแนะนำผู้ป่วยไปยังจุดต่างๆนะคะ การดูแลภายในและภายนอกอาคารนะคะ ก็ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ และก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันการกีรติแก่นบุตรดี ผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีไร่ใต้ค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยถึง น้องอ้อม สุนิสาขันคำที่เป็นลูกจ้างผู้พิการของเรานะคะ ซึ่งเราจ้างปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เราก็จะอยากจะบอกว่าเรารู้สึก ยินดีมากนะคะที่มี ตำแหน่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ จ้างแรงงานของน้องอ้อมนะคะ ซึ่งมาทำงานกับเราเนี่ย เรา มีโอกาสพัฒนาชุมชนของเรามากเลยคือ น้องอ้อมจะมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดของเราคือเราขาดตำแหน่งแม่บ้าน แล้วคราวนี้อ้อมจะมาทำหน้าที่ตรงนั้น ซึ่งเข้าปีที่สามจะเข้าปีที่สี่เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะรู้จักหน้าที่เขามากขึ้น ว่าตื่นเช้ามาเขาต้องทำอะไร เขารันระบบงานเขาได้แต่ละเวลาถูกต้องแล้วทำให้เรา มีความ สะดวกทำงานง่ายทำงานเป็นระเบียบยิ่งขึ้นที่มีน้องอ้อมเข้ามา ซึ่งของเราอ่ะเป็น หน่วยงานที่รับผิดชอบ สิบห้า หมู่บ้าน ประชากรในรับผิดชอบก็เกือบหมื่นคน เราก็ มีความที่จะ บริการได้ได้ครอบคลุมมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้น ที่เรามี พนักงานทำเป็นแม่บ้านที่จะมาคอยอำนวยความสะดวกในด้านไม่ว่าจะเป็นความสะอาดความระเบียบเรียบร้อยในการที่คนไข้มารอรับบริการนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ